ประกวดนางนพมาศนางลอยกระทงว่าซั่น อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ไปไกล บักบก โอ้มันดี บ่หาแต่ขัว มันดีขนาด เด้อพี่น้อง ที่เขามาให้กำลังใจโอ้เพื่อนข่อยได้นี่ ทางอันมุกดาหารแม่นบ่นี่แม่น พี่น้องคะ ไปไสเบิด มาทางพี่แน่เด้อ ผู้ใดเวลาหลายไปนำกันค่ะพี่น้อง มาจับมือจูงแขนไปนำกันเด้อ จับมือจูงแขนกันอันตีตัวบ่ใส่ก็มี ถือว่าเป็นไก่ลาย ถามว่ามันเป็นแนวใดก็สิได้ หมาน้อย จักเสียงหมาน้อยบ่จักเสียงไก่เด้อพี่น้องเอ้ย จักพ่อใหญ่โจโอ้พ่อใหญ่นั่นฟังข่าว ตอนนี้เพิ่นนอน ถือว่าฤกษ์งามยามดี <laughs> ได้มาทักทายหาพี่หาน้องเนาะ อืมตอนนี้สะสมเวลา มานำกันเด้อผู้ใดบ่ทันได้พ้อ มาเขามาเกี่ยวเขา ได้ ไลฟ์สดกลางเว็นค่ะพี่น้องหลานนอน เวลายังหลาย มื้อคืนก็ไลฟ์ สวนก็หดแล้วมื้อนี้ อืม พาบักบกบัดนี้ เอ่อก็สิ บ่มีเสียเวลาต้องเกี่ยวข้าวซะก่อนจั่งซี้นะ กองไว้หั้น แล้วแล้วจั่งค่อยเอาขึ้นมาโฮมลานเทื่อเดียว กองไว้ ถ้าบ่ประมาทโอ้ยดำบาทหนึ่งสองบาทบ่เอาดอกบ่แม่น บาทหนึ่งก็เงิน สลึงหนึ่งก็เงิน เก็บเด้อข้อยบัดยามมันก็ถิ้มไปเรื่อยๆ บ่เคย
นะคือจะประมาณน่ะ
มาแล้วเมียนเป็นที่เป็นทางแหน่ติ หมาเจ้าก็เด้ ค่อยว่ากัน เนาะ อันนั้นค่อยว่ากันเพราะเรามีเราก็ มีว่า คันเราอยู่ผู้เดียวเราจั่งซี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหรือเป็นข้อยก็ช่างเนาะ ถ้าเราอยู่ผู้เดียวเราเราก็ ผิดกฎชุมชนบ่ วิทยุก็เพิ่นเปิดดังเดี๋ยวเอาไปเอาวิทยุลงอีกก่อนโอ้โอ้ อยู่ผู้เดียวก็ว่างามเติบผู้เดียวอยู่เนาะ บ่มีไผมาแข่ง แต่ข้อยซื้อมันเป็นตัวบนติ มันบ่ได้เป็นล่าง มันเลยบ่ได้กินสี่สี่หก มื้อนี้บ่ได้ไปส่องพี่ส่องน้องอยู่มื้อนี้ ก็ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้านี่แต่คนละทักทายยามเช้าสวัสดีพี่น้อง ก็สิประมาณบ่กี่ จักพ่อใหญ่โจโอ้พ่อใหญ่นั่นฟังข่าว บ่ได้ไปบ่ได้ลงบ่ได้ลงนามื้อนี้ น้องบ้านที่ นอนดึกหลายพยายามบ้านหมู่ บ้านผู้นั้นบ้านบ้านผู้นี้ ขัวขายน่ะนะ แต่เราขายขายส่งกันประมาณห้าสิบ อ้ายเจ้าไปหาไก่ ไปไก่ แก่บักบุกขายก่อน อืม หมู่เพิ่นซื้อแต่ข้อยเก็บขายเดี๋ยวไผสิซื้อก็มาเด้อนี่ หมากบก สวนก็หดแล้วมื้อนี้ อืม พาบักบกบัดนี้ หน้าไร่เขานี่ล่ะ อย่าให้อย่าสวนนี่ล่ะ อืม บ่ได้ร่ำบ่ได้รวย บ่ได้สวยกว่า ระวังความคิด ถ้าเราคิดบวกทุกอย่างก็โอเค แต่บางเทื่อคนเราคิดไปเรื่อยๆเด้เนาะอยู่ผู้เดียว เวลาสิบโมงครึ่งแล้วล่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พาบักบกก่อน สะสมเวลาหลานน้อยนอน ก็ คันเราอยู่ผู้เดียวเราจั่งซี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหรือเป็นข้อยก็ช่างเนาะ ถ้าเราอยู่ผู้เดียวเรา เราก็ มาเข้ามาเกี่ยวข้าว บักบก โอ้มันดี บ่หาแต่ขัว มันดีขนาด เปิดดังบ่ได้ได้ข่อยหั้นนะ เอาลองขยอดจึกมื้อใดก็มีโอกาสตำเขาทันทีเลยคือกัน เนาะ โอ้ยไม่อยากนอนแท้ ไปเมื่อคืนนี่ ไปพ้อเจ้าของ <laughs> ไปเมื่อคืนไปพ้อเจ้าของสองเทื่อเมื่อคืนนี่ ไก่น้อยลงแม่ ฮะเดียวเฮ็ดจั่งใดสิเวลาสะสมเพิ่น <laughs> นี่บ่ทันได้ไปเบิ่งพี่น้องอยู่ ศัตรูอยู่ข้างหน้า ถือว่าเขาเป็นศัตรูเราตัวฉกาจเลยเพิ่น ก็เฮามีโอกาสตำเขาอะหน้ากอมัน หนึ่งล้านดวง เมื่อคืนนี่ฝันเห็นบ้านเก่าพี่น้อง พาไปปกก่อน ไก่น้อยลงแม่ เกียบเกียบเกียบจ้ะ หาแม่ไก่เสือจะขาย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอไลฟ์ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ไก่ก็ฮ้องแรงหลายไปจักหมาน้อยเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาให้กำลังใจโอ้เพื่อนข้อยเด้นี่ ทางอั่นมุกดาหารแม่นบ่นี่แม่น โอ้ยคุณหมาเอ้ย เจ้าก็อย่าพากันฮ้องหลาย เดะ ไลฟ์สดกลางเว็นค่ะพี่น้องหลานนอน เวลายังหลาย มื้อคืนก็ไลฟ์มาเว้าสู่พี่น้องฟังต่อ ได้ยินเสียงไก่เสียงกา เสียงที่โน่นเสียงนี่เสียงนั่น ก็ขออภัยเด้อ อือ ไก่น้อยลงแม่ เกียบเกียบเกียบจ้ะ หาแม่ไก่ ลางเทื่อเราก็บ่ได้ไปคือกันน่ะนะ หาบ่พ้อ ไปหาพี่หาน้องบ่ทันพ้อก็มีผู้เพิ่นสิมาส่องเราก็ได้นั่นน่ะ แต่ยังไม่ได้ส่งเพื่อนเลย บ่ได้ส่งงาน เอ ไอ เพิ่นเลย ไปก่อนบ่รู้ว่ามีหมู่ ส่งหาแต่ เนาะ บ่ได้ไปหายผู้ใด บ่ได้ว่าข้อยไปหาเจ้าแล้วเจ้าต้องมาหาข้อยบ่ได้ว่าค่ะ แล้วแต่ความพอใจเพิ่นเสือจะขาย แต่ข่อยซื้อมันเป็นตัวบนติ มันบ่ได้เป็นล่าง มันเลยบ่ได้กินสี่สี่หก คันบ่ไลฟ์ตอนนี้ก็ กลางคืนก็บ่พออีก มาบอกสู่พี่น้องฟังต่อ เดินทางไกลระวังถนน ระวังเจ้าของนำ ง่วงอย่าขับ เมาอย่าขับ หน่อย ซ้ำหลานนอน ไลฟ์สดก่อน ถ้าหลานตื่นก็สิบ่ได้ไลฟ์ ยากโทรศัพท์แล้วก็คุยหยังก็บ่รู้เรื่อง นี่ ดีใจหลาย ที่ได้มาเห็นหน้า เอาอา เด้อค่ะพี่น้อง ที่เขามาส่องเขามาทักทายกันเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อไก่